อุปกรณ์พร้อมค่ะ วันนี้นะคะเมย์มาแวะที่ ไร่ลุงเมือง มาแวะป้นนะคะ มาแวะป้น ตอนนี้เดี๋ยวไปเดินเก็บผล มะเดื่อสุกกัน อันนี้พี่ยิ้มเริ่มตอนแล้ว นี่ยังไม่ได้ อย่างนี้ได้แล้ว อึ๊ส นี่ได้แล้ว ชุบ โอ้ลูกนี้มี ฮันนี่ดับด้วย เก็บไปเก็บมาจะเต็ม กล่องแล้วค่ะ นี่เป็น ฮันนี่ดอบ ลูกนี้แตก เลย เต็มแล้วนะคะ ไปเลย